ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดีกับท่าน ผู้ประกอบการ ร้านอาหารทุกท่านนะครับที่ได้รับป้ายสัญลักษณ์ มาตรฐานอาหารสด อร่อยตามมาตรฐานของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในวันนี้ ซึ่ง แสดงให้เห็นว่า ร้านอาหารของท่านได้มาตรฐานที่กรมอนามัยและกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเป็นมาตรฐาน ให้ร้านอาหารทุกแห่งทั่วประเทศ ได้นำไปปรับปรุงให้ถูกต้องสุขลักษณะตามหลักสุขาภิบาลอาหารซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพราะร้านอาหารในจังหวัดสมุทรสาคร มีเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในตำบลท่าทรายซึ่งมีประชาชนทำงานและพักผ่อนอาศัยเป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าร้านอาหารที่มีโครงสร้างที่ได้มาตรฐานและมีการประกอบอาหารที่ถูกต้องถูกลักษณะสะอาดปลอดภัยและมีรสชาติที่ดี จึงสมส่งผลดีต่อสุขภาพและผู้บริโภค จะทำให้ผลประกอบการทำธุรกิจและร้านอาหารของเราดีตามไปด้วย แต่ถ้าร้านอาหารที่มีประกอบการอาหารที่ไม่สะอาด ไม่ถูกหลักสุขาภิบาล และส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้บริโภค และจะทำให้เกิดโรคระบาดทางเดินอาหารแพร่ระบาดเกิดขึ้น วันนี้ผู้ประกอบการร้านอาหาร ทุกท่าน คงได้รับความรู้จากท่าน วิทยากรทั้งสองท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะนำความรู้นั้นไปปฏิบัติในการประกอบร้านอาหารของท่าน ผมต้องขอขอบคุณผู้บริหาร โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลสมุทรสาคร ที่ได้ให้ความสำคัญ ต่อสุขภาพประชาชนในตำบลท่าทรายผมในฐานะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายพร้อมให้การสนับสนุน ทุกๆด้านที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในตำบลท่าทราย ท้ายที่สุดนี้ผมขออวยพรให้ผู้ประกอบการร้านอาหาร และผู้มีเกียรติทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเงินทองประกอบกิจการรุ่งเรืองครับขอบคุณมากครับ
ครับ ได้รับพรจากท่านนายกแล้วนะมีโลโก้ Clean Food ด้วยนะครับนะฮะ นะ นะ มี ปูนะฮะแล้วก็กุ้งซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของ มหาชัยก็คือสมุทรสาครนะฮะ